ไง ฮะ ว่าไงครับ มาขึ้นแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ จะไปด้วย ไปด้วยเหรอ ไปด้วย ไปด้วยก็ขึ้น นั่งดีๆนั่งดีๆ ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นนั่งดีๆ ขึ้นเองขึ้นเอง ขึ้นเองเร็ว ขึ้นเองติดรถด้วย ขึ้นเองเลย ขึ้นเองขึ้นเองนั่งดีๆนั่งรอก่อน เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อเอาจอบก่อน จะไปสวน นั่งดีๆนั่งดีๆ จับแฮนด์ด้วย จับแฮนด์รถด้วย นั่งดีนั่งดีๆ จับด้วย เอาหล่นหล่น นั่งดีๆ ติดขึ้นติดรถรอเลย ขึ้นเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นนั่งรอก่อน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนแล้ว ขึ้นก่อนแล้ว ขึ้นรอเร็ว ขึ้นดีๆ ขึ้นใหม่ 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 ขึ้นใหม่เร็ว ไปด้วยไหม ไป หิวข้าวยัง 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 ไปด้วยไหม ไปด้วยก็ขึ้น ขึ้นเองเร็ว ขึ้นเอง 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 ไปแล้ว ขึ้นเองแล้ว ขึ้นเอง ขึ้นเอง ขึ้นเองสิ ขึ้นเอง ขึ้นเองเร็ว ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นรถเร็ว ขึ้นเร็ว ขึ้นเลยขึ้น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  ขึ้นเลย ขึ้นเลย รอ จะติดแล้ว จะไปแล้ว จะไปแล้ว ขึ้นเอง ขึ้นเอง จะไปด้วยนะ ขึ้นเองเร็ว ขึ้นเองเลย ไม่ช่วยแล้ว จะไปด้วยต้องขึ้นเอง กางเกงก็ไม่ใส่ ขึ้นเองแล้ว ขึ้นเอง ขึ้นเลย ขี่ดีๆ ขี่ดีๆ ขี่ดี นั่งดีๆ นั่งดีๆด้วย นั่งเรียบร้อย นั่งเรียบร้อยด้วย ไปยังพร้อมไปยังเนี่ย ไปพร้อมไปแล้ว